สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาพบกันกับในเกม BleachBraveSouls อีกแล้วนะครับในวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับเหมือนไอเซนแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวละครสำหรับสาย พี วี พี นะครับนั่นก็คือซันเงสึนะครับอ่าเป็นตัวละครจาก ดัน อ่าหอคอยนะครับนะจากดันหอคอยนะครับใครที่ผ่านหอคอยเนี่ยหอคอยที่สองนะครับก็คือหอคอยของเขาเนี่ยจะได้ตั๋วการันตีห้าดาวนะครับที่มีแค่ซันเงสึให้เลือกนะครับห้าสีนะครับเลือกได้หนึ่งสีนะครับก็เลือกตามที่เราต้องการจะเอาตัวนั้นไปลิงก์นะครับเพราะว่า ลิงก์ของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับส่วนความเก่งของเขาเนี่ยในดันปกติเนี่ยผมต้องบอกว่าไม่มั่นใจนะเพราะผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับซันเงสึไม่เคยเอาไปเล่นเลยเพราะว่าได้ตัวเขามาเนี่ยก็เอาไปลิงก์อย่างเดียวเลยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ ผมว่าหลายๆคนก็คงไม่ได้เล่นกันหรอกครับก็น่าจะเอาไปลิงก์นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ ไม่รู้ว่าได้เอาไปเล่นกันหรือเปล่าผมก็ไม่เคยเอาไปเล่นเลยนะครับ มาดูข้อมูลของเขากันนะครับตัวละครซันเงสึเนี่ยเป็นเผ่ายมทูตนะครับเป็นตัวละครสีเขียว อ่า status ของเขาเนี่ยให้เน้นไปในทาง เอ ที เค ก็ได้ครับเพราะว่าผมก็เน้นเป็น เอ ที เค นะครับเน้นตีแต่ว่าของผมยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ไอเดี๋ยวค่อยไปดูในเรื่องของของนะครับแต่ การโจมตีของเขาเนี่ยเขาตีปกติเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็อยากได้ตีแรงก็เอาเป็น เอ ที เค นะครับส่วนเขาเป็นผู้สังหารนะครับผู้สังหารยมทูตนะครับในส่วนของผู้สังหารคือเขา killer ยมทูต ถ้าไม่ตายไม่มีอะไรครับแค่สร้างความเสียหายเฉยๆส่วนคัมภีร์แนะนำนะครับแนะนำเลย ให้บวกเป็น เอ ที เค ก่อนเลยนะเป็นหลักเพราะว่ามันจะมีส่วนในเรื่องของลิงก์นะไอ้คัมภีร์เนี่ยเพราะมันจะบวกค่า status ขั้นต้นนะครับไม่ได้บวกข้างหลังนะแต่จะบวกด้านต้นนี่ถ้าเกิดใครแบบเน้นฟาร์มนะพวกแบบเน้นของฟูเน้นฟาร์มนะ แล้วไปบวกสิบเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับตัวละครที่ลิงก์กับซันเงสึอยู่นะไม่ใช่ต้องบอกว่าที่ลิงก์ซันเงสึอยู่นะครับอ่าที่เอาซันเงสึไปลิงก์เนี่ย มันจะบวกเยอะนะเพราะมันบวกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังขั้นต้นนะสำหรับตัวที่ถูกลิงก์ก็ถ้าเกิดซันเงสึ มีไอเนี่ย ค่าพลังเนี่ยบวกสิบเนี่ย มันจะบวกค่าพลังตั้งต้นไปถึงห้าร้อยนะห้าร้อยเนี่ยบวกไปเนี่ยโอ้โหแล้วก็ไปบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังที่รวมเป็นพันๆเนี่ยให้ตัวละครที่ลิงก์อยู่มันบวกเยอะมากนะครับ ส่วนนี่คือของหลักของเขานะครับก็คือลิงก์ลิงก์ของเขาเนี่ยคือเพิ่มความเสียหายโจมตีปกตินะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอะไรที่สูงที่สุด ในของเกมนี้แล้วนะครับที่สำหรับโจมตีปกตินะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ยี่สิบหก นะครับอันนี้คือสูงสุดแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือลดความเสียหายถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กลางๆแต่ว่าดีมากๆเลยเพราะว่าเขามีสองอันในตัวใส่กับตัว พี พี เนี่ยโหดมากนะครับซันเงสึ อุปกรณ์ที่แนะนำนะครับคือผมหาได้เท่านี้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผม ไม่ได้เอาเป็นบวก Attack เพราะว่าผมเอาไปใส่ใน พี วี พี นะครับอันนี้ก็ใส่ให้นัดเลวานเอาเลยเอาเป็นบวกเลือดนะครับก็ สำหรับใครที่อยากลองเล่นดูก็เปลี่ยนเป็น เอ ที เค ก็ได้นะครับแต่ผมไม่มีนะครับพยายามหาแล้วไม่ได้อันนี้ได้เป็นคิลิคอนด้วยนะครับก็เลยเป็นคิลิคอนไป ส่วนลิงก์นะครับแนะนำให้เป็นบวก ความโจมตีปกติก็ได้หรือจะเป็นถึกก็ได้แล้วแต่คุณเลยแต่ผมเอาเป็นโจมตีปกตินะครับจะลองดูนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองกันส่วนอันนี้ก็ บวกพลังป้องกันมาด้วยนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมมีอยู่สองสีนะครับอ่ามีอยู่สองสีก็คือสีแดงกับสีเขียว ability ของเขานะครับก็จะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกตินะครับ เท่าไหร่ไม่รู้นะเพราะว่าไอ้นี้ผมใส่ไอ้พวกนี้ไปด้วยไอ้นี้บวกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบ นะครับอันนี้คือบวกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บวกอีกเก้าสิบอ่านี้บวกเก้าสิบอ่าก็ลดลดไปเก้าสิบก็บวกทั้งหมดแปดสิบห้าอ๋อ อันนี้ไม่มั่นใจนะว่าบวกขั้นต้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีของกับลิงก์มาด้วยนะครับอ๋อรวมนับตัวเองด้วยนี่ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ ห้า เก้าสิบห้าแล้วก็บวกยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับก็ อันนี้บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้นต้นอ่าขั้นต้นของเขาคือบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือรวมของเราเลยเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอ่าก็คือขั้นต้นของเขาบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกความเสียหายถ้าโจมตีแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลดค่าป้องกันไอ้ลดค่าป้องกันนี้น่าจะเป็นไม้ตายของเขามั้งครับไม้ตายของเขาน่าจะลดค่าป้องกันอีกฝ่ายนะครับทำให้เราตีแรงขึ้นแล้วก็ลมชนบวกอีกหนึ่งคือ ability เขาน้อยมากๆครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ability เขามีแค่ห้าอย่างนะครับซึ่งไม่มีเพิ่มฮิตโจมตีแรงนะครับอาจจะ ช้าหน่อยครับสำหรับ ซันเงสึถ้าเกิดเอาลงไปเล่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราจะลองไปลงในดันน้ำหอมดูนะครับ ซึ่งน้ำหอมในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นฮอลโลผสมยมทูตนะครับเพราะฉะนั้นซันเงสึเขาจะ killer นะครับจะ killer ยมทูตเพราะว่านี่มีเผ่ายมทูตอยู่ข้างใน ต้องเอาเพื่อนออกก่อนนะครับเดี๋ยวลืม เห็นคนมีมาสกิเราอิจฉาจริง <laughs> ผมยังไม่ได้แล้วมาสกิ เสียไปค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โห เก่งมากเลยมาสกิ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเก่งขนาดไหนเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะครับอ๋อเขาเป็นตัวละตัวละครตีระยะไกลด้วยนะครับอันนี้ผมลืมบอก ตีระยะไกลนะครับคือตีสายสีฟ้า มาดูกัน โอ้โห แรง แรงแรงแรงอันนี้แรง เร็วด้วย โอ้โหใช้ได้เลย โอ้ย นี่ skill มัวแต่ฟันเพลินครับลืมกด skill อ๋อ ปล่อยคลื่น มัน killer ด้วยอะ มัน killer ด้วยนะครับเพราะว่าตัวที่ผมฟันอยู่เนี่ยมันยมทูตมันเลยแรงขึ้นนะครับก็ใช้ได้นะครับตีไกลด้วย ใช้ได้เลยแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็เลือดผมค่อนข้างเยอะเพราะว่าของที่ผมได้เนี่ยเป็นบวกเลือดซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเอาเป็นบวก ถ้าโจมตีปกติเนี่ยบวก เอ ที เค เนี่ยผมว่าน่าจะฉับเดียวตายนะครับอันนี้คือผมของไม่ฟูนะครับจะสังเกตได้ว่า ตีเบา อุ้ย นึกว่าจะโดน น้ำแข็งแล้วเมื่อกี้ นี่ถ้าเกิดของผมฟูเนี่ย ผมว่ามีฉับเดียวตายนะครับก็เล่นได้เลยนะครับไม่ได้เอาไปลิงก์เฉยๆนะครับตัวละครตัวนี้เล่นได้เหมือนกันนะครับนี่ขนาดไม่มีเพิ่มฮิตโจมตีปกตินะเนี่ย นี่ถ้าเกิดมีเพิ่มฮิตโจมตีปกติด้วยจะเก่งกว่านี้ หลายเท่าเลย อ่าเป็นตัวฟรีที่เก่งนะครับดีกว่าไอเซนในคลิปที่แล้วนะครับเพราะไอเซนตัวนั้นเป็นสาย skill แล้วก็ skill ค่อนข้างช้านะครับแต่ตัวนี้ฟัน auto ปกติ เออเร็วเร็วเหมือนกันตัวนี้ แรงด้วย คือไม่ต้องสนใจครับ skill เน้นตีปกติให้แรงๆพอ ผมฟันไปไหนวะเนี่ย นี่ เล่นใน คอมมันดีตรง frame rate มันไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะถ้าเกิดเล่นใน โทรศัพท์เนี่ย ไอตัวปลาดาวกระจายเมื่อกี้มือถือผม frame rate ตกในบางครั้งนะครับส่วนเลเซอร์นี้ อันคาที่ยิงเลเซอร์เนี่ยไม่ต้องถามนะครับตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ว่าตกมากตกน้อยถ้ามันยิงเป็นชุดเนี่ย ก็ตกกระจายนะครับถ้าเกิดมันยิงกันสองสามตัวเนี่ย แต่ถ้าเกิดยิงตัวเดียวยังตกค่อนข้างน้อยนะครับ โอ้ หลบไม่ทันนะครับมือโอ้โห ดีนะครับที่เขามีลิงก์ลดความเสียหายด้วย ไม่นั้นเมื่อกี้โดนชุดใหญ่เลย เมื่อกี้โดนไปหลายดอกเหมือนกันนะครับแต่เขามีลิงก์ลดความเสียหาย มาดูไม้ตายก่อน โอ้เท่อยู่ นี่ทำให้ฝ่ายติดลดเกาะด้วยนะครับ คือเกาะอีกฝ่าย ลดลงนะครับ แล้วก็ตีธรรมดาจนตายนี่ ใช้ได้ครับสำหรับตัวละครฟรีนะครับ ถ้าเกิด มองถึงความคุ้มค่าเนี่ย
所詮はこの程度か。
ดีมากเลยครับ ถ้าเกิดมองถึงความคุ้มค่า เพราะว่า เล่นก็เอาไปเล่นได้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าแรงนะครับ อยู่ในระดับแรงอยู่นะครับขนาดไม่มีเพิ่มฮิตโจมตีนะครับ อันนี้ขนาดไม่มีเพิ่มฮิตโจมตีก็ยังแรงอยู่นะครับ แล้วก็ ลิงก์ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นลิงก์ที่ดีมาก เพราะว่ามันเหมาะกับ ตัวละครใน พี วี พี แน่นอนนะครับ คือแนะนำนะครับ เมน พี วี พี คุณอะสามตัวละครอะ ถ้าเกิดเป็นสายแบบถึกตีแรงอะให้หาซันเงสึสามสีใส่ให้เขานะครับ ใส่อย่างละตัวเลยนะครับ แล้วก็อัพน้ำหอมให้เขาซะ จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเขาเด่นด้านลิงก์ มากๆสำหรับซันเงสึตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับซันเงสึก็จากท่านผู้ชมเห็นแล้วก็น่าตัดสินใจกันได้นะครับว่า เอาไปลงเล่น มันดีหรือเปล่า ลงเล่นได้หรือเปล่า ก็ตามที่ผมจากที่ผมเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดเอาจากที่ผม ได้รับประสบการณ์มาเมื่อกี้ก็เล่นได้นะครับ ใช้ได้เลยเคมบจิเอ้ยซันเงสึไม่ใช่เคมบจิ คือใช้ได้เลยนะครับ ส่วน ลิงก์ก็ดีมากๆ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเอาไปลิงก์มากกว่านะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปต้นคลิปนะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมลองเอาเขา มาเล่นในดันนะครับ ก็นี่คือครั้งแรกนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ดีนะครับ ก็ดีเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีตัวด้วยก็ถ้าเกิดขาด สีเขียวคิลเลอร์ยมทูตก็เอาเขามาเล่นก็ได้ เพราะว่า แรงอยู่ใช้ได้ แล้วถ้าเกิด เอ ที เค โฟร์ เนี่ย มันน่าจะฉับเดียวตายนะครับ อ่า หรือใครที่อยากได้เอาไปลิงก์ก็เอาไปลองดู เพราะว่า ตามที่บอกเด่นเรื่องลิงก์จริงๆใน พี วี พี นะครับ
孤独な世界、
ก็ประมาณนี้ สำหรับ
雨に打たれるこの恐ろしさ、
ซันเงสึนะครับ ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชอบนะครับ
お前にわからんか。
ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดไม่พลาดคลิปของผมต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ กดฟรีนะครับ ไม่คิดตังค์นะครับ Subscribe ช่วยกดไอทีนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ